เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวโผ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 มันทำหัวโผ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 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์จากเพลงเต่ากันค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยคำว่าเต่าในภาษาญี่ปุ่นคือคาเมะคาเมะแปลว่าเต่านะคะ แล้วประโยคที่บอกว่าเต่ามีสี่ขาในภาษาญี่ปุ่นคือคาเมวะยงปงโนอาจิโอโมเตอิมัสอีกรอบนะคะคาเมวะยงปงโนอาจิโอโมเตอิมัสสังเกตคำว่าโมเตอิมัสนะคะ verb ตัวนี้เขาจะมีอยู่สองความหมายด้วยกันค่ะ ความหมายแรกคือมีไว้ในครอบครอง ความหมายที่สองคือถือ ในที่นี้นะคะ เต่ามีสี่ขาเนี่ยเราให้เราให้ความหมายว่ามันมีไว้ในครอบครองนะคะ ก็คือมีขาไว้ในครอบครอง เดี๋ยวมาดูประโยคตัวอย่างที่บอกว่าถือกันนะคะ อย่างเช่น友達は花を持っていますอีกรอบนะคะ友達は花を持っていますประโยคนี้นะคะ แปลว่าเพื่อนถือดอกไม้ เราเห็นคาตาเลยนะคะว่าเขาถือดอกไม้ เพราะฉะนั้นมดเตอิมัสในประโยคนี้จึงแปลว่าถือไม่ได้แปลว่ามีไว้ในครอบครองนั่นเองค่ะ มาดูอีกสักประโยคนะคะ อย่างเช่นあの亀は野菜を食べていますอีกรอบนะคะあの亀は野菜を食べていますแปลว่าเต่าตัวนั้นน่ะกำลังกินผักอยู่ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Foxky JP นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย